สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ ดวงดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 6 ไม้เท้า ราชินีถือถ้วย 3 เหรียญนะคะ ไพ่ฟู ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ไฮโดรแฟนต์นะคะ 2 ถ้วย เดวิล 7 เหรียญ 10 ดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นไพ่มูน เป็นดวงชะตานะที่กำลังจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ ชัยชนะความสำเร็จกำลังจะเป็นของคุณแล้วนะ หรืออย่างน้อยๆสิ่งที่คุณทำมันก็ดูจะคืบหน้าเติบโต แล้วก็กำลังส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังขมักเขม้นทำงานใหม่ทำโปรเจกต์ใหม่อยู่ก็ได้นะ มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ้าง แต่ถ้าคุณนะมีความมานะพยายามนะคะนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจสิ่งที่คุณทำอยู่นะก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมากๆ แล้วก็มีดวงของ การที่อยู่เหนือคู่แข่งด้วยนะคะ แข่งขันอะไรนะคุณก็จะได้รับชัยชนะได้เหรียญรางวัลได้คำชื่นชมมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการประเมินผลงานนะหรือต้องแข่งขัน เพื่อสร้างผลงานก็ได้นะคะ แข่งขันสอบเข้างานนะคะ สอบเข้าทำงานนะสอบเข้าเรียนล้วนแล้วนะก็ส่งผลดีทั้งนั้นเลย หรือถ้าเป็น แข่งขันกีฬานะคะ คุณก็จะเป็นผู้ชนะได้เหรียญรางวัลนะมันก็เป็นรางวัลที่มาจากความภาคเพียรของคุณเอง ถ้าคุณขยันซ้อมนะขยันฝึกฝนนะคุณก็จะได้รับความสำเร็จที่มันเป็นของคุณได้นะคะ เป็นดวงชะตานะที่กำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น การทำงานก็ดูจะประสบความสำเร็จก้าวหน้าเติบโตมากขึ้น มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตให้คุณได้รู้สึกอิ่มเอมใจ รู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณได้ลงมือทำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราศีนะที่โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางนะช่วงนี้ใครมีแผนเดินทางก็จะประสบความสำเร็จนะคะมีโชคลาภจากการเดินทาง คุณอาจจะมีแผน เดินทางไปทำงานในต่างที่ต่างถิ่นก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลดีมากๆติดต่อค้าขายไปดีลงาน ไปเสนองานใดๆนั้นนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดี หรือจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ไปท่องเที่ยวไปเรียนนะไปทำงานล้วนแล้วดีทั้งนั้น แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะใครเดินทางไกลถึงต่างประเทศนี่ก็ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็จะไป เหมือนไปเปิดโลกใบใหม่นะคะ มันเหมือนชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงนะในทิศทางที่ดีมากขึ้น คุณอาจจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ จากในต่างที่ต่างถิ่นนั้นก็ได้นะชีวิตมันก็อาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายนะคะที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลง การทำงานเปลี่ยนแปลงหน้าที่ให้มันเกิดความลงตัวเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะหรือไม่คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานในหน้าที่ใหม่ๆที่มันอาจจะมีความท้าทายมากขึ้นยากขึ้น เราก็อย่าเพิ่งเครียดนะคะ อยากจะให้เปิดใจลงมือทำนะค่อยๆทำด้วยความรู้ความสามารถทำให้เต็มที่นะคะ เชื่อเลยว่านะมันก็จะนำพาคุณไปสู่โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดีอีกมากมายเลยทีเดียว แล้วก็เป็นราศีนะที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดู มีคนมาดูแลเอาใจใส่เรามากขึ้นนะคะ อาจจะได้อยู่ในสังคมที่ดี เป็นสังคมที่มันมีแต่พลังบวกนะทำให้เรามีกำลังใจที่ดี หรืออาจจะได้ทำงานกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาเราสอนเรานะคะ สอนเทคนิคอะไรดีๆกับเราก็ได้นะเหมือนทำให้เราได้พัฒนาความรู้ความสามารถได้ดีมากขึ้นนะคะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะ ในที่ทำงานก็ได้ หรือผู้มีพระคุณทั้งหลาย ถ้าเรานะมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็ไป ขอความช่วยเหลือนะจากคนเหล่านี้ก็จะได้รับการช่วยเหลือที่ดีมากๆนะคะ อาจจะมีการทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นนะจากที่ต้องทำงานคนเดียวหรือทำงานในด้านเดียวนะคะ อาจจะต้องมีการทำงานเป็นทีม มีการประสานงานกับแผนกนั้นแผนกนี้ อาจจะต้องใช้คำพูดใช้วาทศิลป์ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่มันจะส่งผลดีอย่างน้อยๆมันก็สอนทักษะในเรื่องของการพูด การประสานงานหรือการใช้ปฏิภาณไหวพริบนะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมากๆ ในทุกๆเหตุการณ์นะคะ ทุกๆปัญหาการทำงานที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะสอนให้คุณทำงานเก่งขึ้นนะ สามารถเอาตัวรอดได้ หรือทำให้คุณมีวิธีคิด หรือมีวิธีการใช้ประสบการณ์ที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีความคิดที่ดี สติปัญญาดี เฉลียวฉลาดนะ ดั่งไพ่ฟูนะคะ คุณสามารถที่จะ ออกจากความกลัวอะไรบางอย่างในตัวคุณก็ได้นะ ในอดีต คุณอาจจะไม่กล้าทำนะบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้เหมือนคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะกล้าทำในสิ่งที่มันท้าทาย กล้าทำในสิ่งที่คุณเคยรู้สึกกลัวในอดีตนะคะ อาจจะด้วยว่าคุณอาจจะค้นพบว่าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ดูน่ากลัวอย่างที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ เหมือนคุณจะได้หลุดออกจากขีดจำกัดนะ หลุดออกจากกรอบนะคะ กล้าทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้น เหมือนกับว่าถ้าเราอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ เราก็ต้องลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะหรือการที่คุณมีความกล้านะออกไปสู่เส้นทางชีวิตในเส้นทางใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็น ส่งผลดีกับดวงชะตาของคุณด้วยอย่างเช่นถ้าคุณทำงานที่เก่าแล้วมันไม่เติบโตก้าวหน้านะถ้าคุณมีความกล้าพอที่จะลอง มองหางานในลักษณะใหม่ๆนะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง มันก็จะส่งผลดีมากมายเลยทีเดียวนะคะ บางทีเราไม่จำเป็นว่าจะต้องรอการเปลี่ยนแปลงที่ จากปัจจัยภายนอก แต่ตัวเราสามารถเปลี่ยนแปลงนะด้วยตัวของเราได้นะคะ ก็ด้วยการเปลี่ยนแปลงความคิด อาจจะ ใช้ความคิด ในมุมมองใหม่ๆก็ได้นะคะ บางทีแค่ความคิดเปลี่ยนชีวิตมันก็จะเปลี่ยนในทางที่ดีมากขึ้น หรือบางท่านนะคะมีการวางแผนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ ได้เป็นเจ้านายตัวเอง มีอำนาจในการคิด มีอำนาจในการตัดสินใจ สิ่งสำคัญก็คือการมีวินัยกับตัวของคุณเองนะคะก็จะส่งผลดีมากๆในธุรกิจในหน้าที่การงานของคุณด้วยแล้วก็เป็นราศีนะที่จะได้รับคำอวยพรคำอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะท่านได้เล็งเห็นแล้วนะถึงความมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมที่จะประทานพรความสำเร็จนะทำให้อะไรที่มันติดขัดมันก็ดูราบรื่นขึ้นหรืออุปสรรคปัญหาใดๆมันก็จะคลี่คลายในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะขอให้คุณ หมั่นกระทำความดีคิดดีทำดีพูดแต่สิ่งดีๆนะแล้วโชคชะตาก็จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีคนมารู้สึกดีกับเราด้วยนะคะคนโสดนะชาวราศีมังกรมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะเป็นคนที่เรารู้สึกถูกชะตาเจอกันครั้งแรกนี่มันเหมือนกับว่าอาจจะเคยเห็นกันตั้งแต่ชาติบางก่อนหรือเปล่านะคะพอพูดคุยกันแล้วก็เหมือนจะเข้ากันได้ดีมากๆก็เหมือนบุพเพสันนิวาสกำลังนำพาคนที่ใช่นะคนที่รักจริงหวังแต่งให้ได้มาเจอกับคุณแล้วนะถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆนะคะหรือไม่นะคะเราอาจจะได้เจอเหมือนเป็นเพื่อนคู่หูหรือถ้าเป็นทำธุรกิจนะคะก็อาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆมีหุ้นส่วนนะมีลูกค้าเข้ามาเหมือน support มาช่วยเหลือทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือได้รับกำลังใจที่ดีนะบางที ชีวิตมันต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจนะคะแค่คำบางคำที่ให้กำลังใจเพียงเล็กๆน้อยๆมันก็เหมือนเป็น แรงพลังใจดีๆที่ทำให้คุณมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะเป็นช่วงที่คุณจะ หาเงินเก่งทำมาหากินเก่งนะคะเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะก็จะมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะแม้ว่ามันอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าเงินจะได้มาแต่ละบาทนี่มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะก็ต้องลงมือทำต้องคิดต้องจัดการนะแต่สิ่งที่ได้กลับมานะคะเงินทองความสำเร็จถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวแต่เราก็ระวังด้วยนะเพราะว่ามีไพ่เดวิลนะคะระวังเรื่องของ การใช้จ่ายเงินที่อาจจะมีแบบขาดสติหรือไม่ทันได้ คิดให้เยอะนะคะอย่างเช่นถ้าคุณจะไปลงทุนอะไรใหม่ๆก็ตามนะก็ดูด้วยว่ามันเสี่ยงเกินไปไหมเรามีความรู้มีทักษะในสิ่งนั้นไหมนะคะอย่าลงทุนตามคำชักชวนของคนอื่นโดยที่เรายังขาดความรู้ยังขาดประสบการณ์ถ้าไม่แน่ใจก็ไปปรึกษานะกับคนที่ เขามีความรู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยได้นะคะ ก็สามารถทำให้คุณเหมือนใจเย็นลงหรือสามารถที่จะฉุกคิดมีสติมากขึ้นนะในการใช้จ่ายเงิน แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อะไรก็ตามนะที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เราก็ต้องละเอียดรอบคอบให้มากๆนะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีมังกร แล้วก็สิ่งที่ไพ่นะคะอยากจะสื่อบอกอีกนิดนึงก็คือนะเป็นไพ่ มูนนะคะ บางทีอารมณ์ของเราเนี่ยมันอาจจะแปรปรวน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อาจจะด้วยมีบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ หรือการที่คุณเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน จริงจังในทุกๆเรื่องนะบางเรื่องเราก็ต้องปล่อยวางบ้างนะคะอะไรที่มันอยู่เหนือการควบคุมเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป แล้วก็อย่าไปกังวลกับอนาคตมากจนเกินไปจนเหมือนเป็นการกดดันตัวเองนะบางทีคิดไปล่วงหน้าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางทีก็คิดในแง่ลบด้วย มันอาจจะบั่นทอนกำลังใจของเราก็ได้นะเราจงโฟกัสนะกับสิ่งที่เราอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันจะดีกว่านะคะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะแล้วอนาคตมันก็จะดีตามไปด้วย แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมาสิ่งที่คุณเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ก็สามารถที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขนำมาปรับใช้ให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็พยายามควบคุมนะสติอารมณ์ของเราให้ดี ซึ่งมันก็จะส่งผลดีในดวงชะตาของชาวราศีมังกรอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆ ตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ